ทุกคนวันนี้ลงไปขุดเจอเจ้าตัวนี้มาจากกองสินละ ฮิฮิโอ้เพิ่งจะรู้นี่แหละว่ามันมีตัวแบบนี้อยู่ด้วยอะฮ่าฮ่าฮ่านั่นก็คือราชเหราละจ้า ชื่อแปลกแหวกประหลาดดีแท้ ตัวเป็นมังกรหัวจระเข้ผสม นาคา เกล็ดทองคำแวววาวทั้งตัว แบบไม่กลัวจอโจรปล้นใจ ฮ่าฮ่าจริง ๆ มันก็คือตัวเหรา นั่นแหละ แต่เป็นระดับคิงไง ตัวก็เลยเป็นทองคำให้สมฐานันดรกันหน่อย feel เดียวกับที่เราเรียก ราชาสิงโตว่าราชสีห์นั่นล่ะจ้าเย็นมาก <laughs> มีพลังควบคุมน้ำและลมซะด้วย คำรามทีสร้างพายุ พัดคลื่นทะเลปั่นป่วนเลยอะ <laughs> นี่มันบอสใหญ่ในเกม RPG ชัดๆ อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรสีทันดร ลึกขนาด limiting factor ดำลงไปไม่ถึงนั่นแหละ <laughs> เป็นไง มีไทยเคยเห็นก่อนลุงบ้างปะคอมเมนต์ขิงลุงได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเดชสตอรี่ที่ช่องแคมบาลีน่าด้วยเด้อ ไปไกลแห่งงวดนี้ เออเออตามนี้นะ <laughs> ไปนะจ้า